อีกอันหนึ่งที่รู้สึกว่าสำคัญเลยในระหว่างเรียนคือใจของตัวเองอะค่ะ <laughs> อันนี้สำคัญใจของเราเนี่ยค่ะ
น่าจะสำคัญนะ
คือบางครั้งเนี่ย
แกว่ง
ปอเอกเนี่ยเป็นอะไรที่แบบเราต้องส่งงานไปให้คนอื่นดูเนาะไม่ว่าจะเป็นอาจารย์หรือกรรมการอะค่ะเอาลำพังแค่อาจารย์ที่ปรึกษาค่ะ
อืม
เราต้องส่งไปส่งกลับแต่ละบทเนี่ยแก้เนี่ยค่อนข้างเยอะมาก
อืม
แก้ในเนื้อหา แก้ภาษา แก้ แก้ แก้จนแบบหนึ่งบทเนี่ยตีกลับไม่ไม่ต่ำกว่าสิบยี่สิบรอบอะค่ะ เพื่อที่จะปรับให้มันได้
มันจะมีช่วง
<laughs>
มันก็อาจจะมีช่วงที่เรารู้สึกแบบประมาณว่า แกว่งแกว่งท้อท้อบ้างใช่ป่ะมันเป็นมันมันมันเป็น
ใจเรามันท้อมันเหนื่อย
มันเป็นอาการปกติของคนที่เรียนปอเอกนะใช่ป่ะไม่จำเป็นว่าต้องมีครอบครัวหรือไม่มีครอบครัวมันก็เจอแบบแบบเดียวกัน
อ่า ใช่ ใช่ค่ะ คนที่มีครอบครัวแล้วยิ่งหนักกว่าคนอื่น
เยอะกว่า
เพราะว่า
อืม
เรื่องเนี้ย เรื่องแค่เนี้ยมันกลับเป็นเรื่องที่แบบทำให้ใจเราแกว่ง แต่ว่าเออ เราก็จะต้องมีวิธีการจัดการกับใจเราอะค่ะคือจะใช้คำหนึ่งอยู่บ่อยๆเลยคือชักปลั๊ก
อารมณ์ ชักปลั๊กถอดปลั๊ก
ชักปลั๊กตัวเอง ถอดปลั๊กเลยค่ะ
ถอดปลั๊ก ปิดสวิตช์แค่นั้นปิดสวิตช์ยัง
<laughs> ปิดสวิตช์ยังไม่พอค่ะ ต้องชักปลั๊ก
อ๋อปิดสวิตช์มันยังมีปลั๊กเสียบคาไว้อยู่อ๋อต้องถอดเลย
<laughs> คือ ใช่ค่ะ ต้องถอดปลั๊กออกเลยค่ะ แล้วก็หยุด
แล้วก็ไปเหมือนกับว่าลิฟต์ไปไปทำอย่างอื่นไปปฏิบัติอะไรอย่างอื่นแล้วค่อยกลับมาดูอีกครั้งหนึ่ง
ใช่ ใช่ค่ะบางที
แต่อย่านานใช่ไหม
<laughs> มันเป็นวิธีหนึ่งที่ทำรู้สึกว่าเราเหมือนมีภาระตรงนี้อยู่
มัน
แต่ว่าเราเบรกมันไว้ เราไม่ไปยุ่งกับมัน แล้วเสร็จแล้วเนี่ยมันจะเกิดความโหยหาค่ะ มันจะมันจะเกิดกระบวนการสร้างโหยหาที่อยากจะกลับไปทำตรงนั้น
อยากจะกลับมา
ซึ่งอ่ะเราก็ยังไม่ยอมกลับไปนะคะ ตอนที่มันเริ่มเริ่มโหยหานะ เราต้องทิ้งเวลาให้มันโหยหาถึงเกิดเป็น passion อะไรขึ้นมาบางอย่างก่อน แล้วเราค่อยกลับไปเสียบปลั๊ก
แต่แต่แต่อย่าทิ้งแต่อย่าทิ้งนานใช่ไหมครับแต่อย่าทิ้งนานใช่ไหมครับ
นั่นไม่ได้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 
มันต้อง timing ต้องเหมาะสมด้วย
บางบาง อ่าบางคนไม่ชักปลั๊กเลยค่ะ อาจจะแค่ switch off เนาะแต่ว่าแนะนำว่าต้องชักปลั๊กพอชักปลั๊กแล้วเนี่ยอ่า ระหว่างแต่ละคนจริงๆก็อาจจะไม่เหมือนกันเนาะ
อ่าข้อจำกัดมีกัน
ระยะเวลา ยาวหรือสั้นแล้วแต่บางคนว่าใจหนักแน่นมากน้อยแค่ไหน แต่เผอิญเราอ่ะเป็นคนที่มีครอบครัว เพราะฉะนั้นเนี่ย ภาระหน้าที่ในครอบครัวเนี่ยมันถูกมันสร้างเรามาค่ะ มันก็จะทำให้เรารู้สึกว่าเราต้องกลับไปให้เร็ว <laughs>
อืม
ไม่งั้นกระทบหลายอย่าง
ก็คือว่า ก็คือถ้ามันรู้สึกว่าช่วงนั้นอาจจะรู้สึกแกว่งรู้สึกท้อบ้างก็เป็นเรื่องปกติของวิถีชีวิตคนเรียนปอเอกก็อาจจะมีบางช่วงที่ต้อง เหมือนกับลิฟต์ชั่วคราวคล้ายๆนะใช้คำว่าลิฟต์ชั่วคราวนะ
ใช่
แล้วก็เหมือนกับจะเรียกว่าชาร์จแบตได้ไหมก็คล้ายๆชาร์จแบตใช่ไหมแล้วไปทำอย่างอื่น
ใช่ป่ะเหมือนเราเราทำงานเรายังลาพักร้อนได้เลยใช่ไหมคะเออ
เรียนปอเอกมันก็ยังต้องมีช่วงที่เราอาจจะ
เรียนก็เหมือนกัน
โฟกัสเรื่องอื่นมากกว่าเรื่องเรียนแล้วก็พอรู้สึกมันใกล้กันก็กลับมาใหม่แต่อย่าอย่าโฟกัสนะอย่าอย่ารีบนานพูดง่ายๆใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ใช่เราก็ใช้เวลาให้เกิดประโยชน์ไปเล่นบอร์ดเกมไปอะไรที่มัน relax อะค่ะ แล้วก็ค่อยกลับมามันก็จะทำให้เรา
อืม
fresh ขึ้น
เพราะว่าบางทีเราเหมือนกับยิ่งหมกมุ่นยิ่งอะไรมันคิดไม่ออกอย่างเงี้ย
<chuckles> ใช่ค่ะมันเหมือนเราต้องออกจากตรงนั้นให้ได้ก่อน
คิดไม่ออก มันติด อืม
<chuckles>
อืมมันเป็นมันกลายเป็นว่ายิ่งโฟกัสนานๆบางทีแทนที่จะเป็นประโยชน์กลับกลายเป็นผลลบซะอีกนะไม่น่าเชื่อนะ
ถูกถูกต้องค่ะใช่ค่ะ
เออมันคือมันต้อง สวิตช์ไปสวิตช์มาบริหารจัดการเวลาของตัวเองชีวิตตัวเองด้วยคล้ายๆงั้นใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะมันเหมือนเราวนวนอยู่อย่างนั้นนะคะมันไม่มีประโยชน์อะค่ะสู้เอาตัวเองออกมาก่อนแล้วค่อยมองกลับไปใหม่หรือว่าเราไปหาผู้ช่วยอ่ามีใครที่แบบไปคุยกับใครสักคนก็ได้เหมือนที่เคยบอกบอกอาจารย์ต่ายว่าแบบ
อืม อืม
ไม่ต้องกังวลนะถ้าแบบมีอะไรอยากคุยคุยเนี่ยแบบคุยได้เลยเพราะว่าเรารู้ว่าคนที่อยู่กับงานของตัวเองแล้วคุยกับใครไม่ได้นอกจากอาจารย์ที่ปรึกษาค่ะ บางทีเราต้องการใครสักคนแค่นั่งฟังเราเฉยๆอะค่ะ
ก็อาจจะให้สะท้อนมุมมองที่เราอาจจะมองไม่เห็นนะใช่ป่ะคล้ายๆงั้นจ้ะ
ใช่ใช่ค่ะ